สวัสดีครับ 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 อะไรนะบี้ภาษาอีสานอะ เมื่อกี้หญิงพูดว่านะฮะ
สวัสดีก็ไม่มีอย่างมากมาย
สวัสดีก็บ่มีอย่างมากมาย มื้อนี้สิมาขายของ อืมนี่ก็คือก็คือ ก็คือ ตอนนี้นะครับผมได้ทำโครงการหนึ่งขึ้นมาเป็นโครงการ เพื่อสัตว์เลี้ยงนะครับผมก็คือนี่เลย ทุกคนอาจจะได้เห็นบ้างแล้ว รูปเสื้อนะครับที่ใส่ กับกระเป๋า อืมนี่นี่คือเสื้อเสื้อ
เสื้อภาษาอีสานอะไรนะพี่เสื้อ เสื้อภาษาอีสานอะ เสื้อ
นี่นี่คือเสื้อ เสื้อนี่ก็คือเสื้อ นี่ก็คือเสื้ออันนี้ก็คือกระเป๋านี่กระเป๋าถือ
ฮู้บ่นี่อืม ก็คือจั่งซี้
นะ
สิเว้าให้ฟังเด้อก็คือ
เสื้อหนึ่งตัวราคาสามร้อยบาท แล้วก็กระเป๋า กระเป๋าหนึ่งอันเนี่ยนะ <laughs> กระเป๋าหนึ่งอันเนี่ยนะก็ราคาสองร้อยแปดสิบบาทอืมอยู่ที่ว่าผู้ใดสิเลือกเอาเสื้อหรือสิเอากระเป๋า
ถ้าผู้ใดบ่มีใส่บ่มีใส่เสื้อก็เอากระเป๋า ถ้าใครไม่มีใส่เสื้อก็เอากระเป๋าเนี่ย
เอากระเป๋า นะครับผมเป็นโครงการทำเพื่อสัตว์เลี้ยงนะครับก็คือเสื้อหนึ่งตัวกับ ซื้อเสื้อหนึ่งตัว อ่าสัตว์เลี้ยงของเราก็คือน้องหมาน้องแมวเนี่ยคือตอนนี้ทำร่วมผมบอกก่อนว่าทำกับอ่าเขาเรียกว่าอะไรทำเพื่อไปให้บ้านสุนัขและแมวที่ป้อมกบินบุรีนะครับผมเสื้อหนึ่งตัวเท่ากับช่วยค่าอาหารค่าน้ำค่ายาของสุนัขและแมวเนี่ยห้าสิบบาทกระเป๋าหนึ่งใบนะครับกระเป๋าหนึ่งใบก็ช่วยเหลือน้องหมาน้องแมวห้าสิบบาทเช่นกันนะครับราคาต่างกันนั่นเองก็ประมาณนี้อ่าเรื่องของลายเสื้อแล้วก็ลายกระเป๋านะครับ สามารถส่งรูปมาได้เลยบางคนมีแต่รูปแต่ไม่มีข้อความหรือ รูปยังแบบต้องการตัด background ออกหรืออะไรก็แล้วแต่คือส่งมาเลยนะครับส่งมา อ่ามาคุยกันเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมีบริการตัดรูปให้นะครับแล้วก็ใส่ข้อความให้ด้วยนะครับ ฮู้บอ ถ้าเกิดอยากได้ก็ส่งรูปมาคุยมาอืมก็คือโครงการนี้เป็นโครงการที่ผมคิดขึ้นมานะครับแล้วก็ตั้งใจที่จะทำจริงๆนะครับเพื่อกับ ร่วมบุญกันนะครับอ่าแล้วก็ใครนะครับที่กลัวว่าเงินจะไม่ถึงก็ขอบอกก่อนเลยว่าหลังจากที่เราทำโครงการเสร็จแล้วเราก็จะมีการส่งมอบเงินนะครับเดี๋ยวเราจะมีรูปถ่ายแล้วก็มีหลักฐานมาให้ดูนะครับก็เหมือนกับคนที่เคย ทำหนังสือธรรมะร่วมกันเหมือนอย่างที่เคยบอกนะครับนั่นคือเงินถึงแน่นอนนะครับผมเงินถึงแน่นอน โอเคมื้อนี้ก็ บ่มีหยังมากสิเว้าแค่นี้เด้อ ถ้ามีอันหยังก็ ไลน์มาโทรมาเด้อตามเบอร์โทรที่ให้ไว้เด้อ โอเคเด้อ ไปแล้วเด้อ บ๊ายบายเด้อ